ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ผิน พอดีเพิ่นมาขายปูเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่าเพิ่นได้เลข 3 ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างมาเพิ่นว่าเพิ่นมักคักเพิ่นสิซื้อตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นได้มาแต่ไสเพิ่นว่าเลขมีที่มาเพิ่นบ่ยอมบอกเพิ่นว่าจะเป็นตัวใดไปตามแม่ผินได้เลยค่ะ
มันนั่น
หนึ่งสองสามแม่กับเพิ่นคือหยังก็
แม่ผินแม่นบ่
แม่ผินหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เป็นลูกบ้านใดนี่
ลูกบ้านนาให้เดียว
โอ้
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 ก็แม่น
บ่แม่นบ้านเฮาเนาะ
ขอบคุณหนาเนาะแม่ผินมาขายยังแม่
มาขายปู
ขายปูไม่ยกมือไม่ย่ายตัวใหญ่ตัวน้อยตัวที่
โอ้พอดี
ตัวเขาแซ่บๆเนาะปูก้นไม่ใช่เป็นปู
ปูก้นแล้ว
ไม่เป็นปูน้ำมันคล้องเนาะ
อืม
ปูก้น ปูเราก็หลายเนาะนี่แม่อันคือเห็นว่าแมวคาบเรียกให้ถือเลขถึงวันนั้น
กระถือกแล้ว252แล้ว
มีสามตัวมีตุ้ย
สามตัวติแม่ก็แม่นใช่ไหมโอ้ยหัวตะพอกเขาเนาะ
เออคือเห็นว่าถือดูแต่แม่
ถือกรู้แล้วนะ
แล้วแมวตัวนี้
ถือกรู้เออถือกน้ำมันล่ะ
เป็นแมวย่ายแมวเพื่อน
แถมให้
นี่บ่แถมบ่อึดบ่อยาก
เด้
ดิ
แมวย่ายแมวเพื่อน
แม่เจ้าของนี่แหละ
ก็ดีแท้คือแต่คุณแท้จะไปเรียนน้ำในได้ย่ายเด้อ
เออไปรถ
งวดเขาว่างวดได้ก็787ก็ถือถึงงวดนี้ก็
เออเจ็ดเก้าแปดเก้า
ก็มันก็ค่าสามตัว
988สามตัวคือกัน
นี่
144ได้90,000ละตัดสินใจซื้อ
แสดงว่ามั่นใจเนาะ
คือดวงเขาเถอะวะ
แสดงว่าใจใหญ่เนาะได้หลายปาน
บ่เคยได้เด้
ข่อยซื้อข่อยใจง่ายข่อยซื้อเลย
แล้วเคยได้นะ
แต่ว่าอัน252มันหันข่อยว่าโอ้ยข่อยบ่แน่ใจเพราะยายหนอมสนอกว่าข่อยบ่แน่ใจสนอกว่ามันข่อยบ่เสียมันสนอกออกมา252เอ้ยสนอกว่า
เอากันจะโดนไปนี่
เอาได้6 ปีแล้วแม่มาเฮ็ดหน้าได้6 ปีแล้ว
มาอยู่บ้านนี่ติแม่
เออ6 ปีแล้ว
น้องผู้หญิงซื้อไม่หนัก
หลาน
บ่เคยเห็นหน้าเนาะจักเทื่อ
หลานน้อยหลานมันให้ลูกมันวะ
ลูกเล่า
เด้
สองคน
ผู้ชายกับ
ผู้ชายมีแต่ผู้ชายเบิด
อ๋อผู้ชาย
เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีพุ่นเนี่ยนี่
ปีนั้น
เออ
มันอันไข่ดอกเล็กน้อยเนาะมันไข่ไปอยู่โรงพยาบาลห้วยเมฆ
เออ
มันจังมาบ้านบ่มีผู้ไปส่งหยังแม่นบ่ล่ะ
เออ
มันก็จะไปฝากไว้บัดนี้
เออฝากไว้นำแม่
เออ
เออ
นั่นล่ะก็สิคิดพ่อว่าอันบักน้ำหน่อย
เออ
เรื่องค่ารถก็บ่มีแม่ก็เลยเอาใส่รถคันนี้ล่ะ
เออ
มาส่งเออออกโรงพยาบาลก็ดี
อีแม่อันแมวเจ้าจักปีแล้ว
แม่ว่าไม่ได้9 เดือนติ
โอ้
8-9 เดือน
แบบเกาหลีตั้งพัดเด็กมันเกิดมาเนี่ยยายมีโชคมันตลอดบ่
มันก็ให้โชคตลอดล่ะ
มันซื้อหยังแม่แมวอีแม่
ลิโอ
ลีโอ
ลีโอ
น้องลีโอ
อีเบียมันตายรถส้นตายอีเบีย
ยังลีโอ
อีนั่นอีนั่นทั้งคิวคัก
แม่
อีตายนั่น
แมวคือให้โชคยาย
ขอเรามาเรียกจะครูได้ไหมแมวเราคุณเนี่ย
ว่ามันตัวเถิกมันแมวเถิก
ว่ามันว่าน้ำแท้อีกไหม
ยายมันยาย
บ่มีหรอก
คือคุณเนี่ยดอกแมวเนี่ย
มันนั่นเด้มันนั่นนั่นมันนั่น
ลีโอน้องลีโอนะ
อีลิโอ
โชคของมันคัก
แต่ว่ามันนั่นแต่ว่าเอิ้นลิโอล่ะเอิ้นอีน่ะแต่ว่ามันเป็นแมวเถิกเอิ้นอี
โอ้ ยายจะมาจับช่วงไหนตะเกา
ฮะพุ่นเราเลาะเลขสิออกพุ่นละจังค่อยให้มันนั่นนั่น
โอ้เนาะ ได้สิออกเนาะ มันต้องไปตามมันตีเนาะ
โอ้ย มันนั่นจังได๋ มันหาแม่นหาบ่คือเก่า
บ่เป็นหยังดอกยาย ก็ไปทายพี่น้องเบิ่ง
หมดละ
มันบ่มีไผจักดอกว่าสิออกบ่ถึง แต่ว่าทีแรกมันก็ถือด้วย เฮาก็ไปทายเด้อ แม่ตุ้ยเนาะ
ว่าบ่
สามตัวหลายเทื่อแล้วไง
แต่ว่างวดนี้ อันงวดนี้ ข่อยว่า อีโอ อีแม่สิถืกเลขบ่ อีแม่สิซื้อ 953 เด้ ซั่นดอกว่า ข้างล่างอีแม่สิซื้อ 36 ซั่นดอกว่า มันก็ง่าวง่าวสามเทื่อ มันง่าวให้เฮา ง่าวง่าวสามเทื่อเลย
เอ้า อีแม่ได้มาแต่ไสตัวนี้
ฮะ
แม่ได้มาแต่ไส
กะอันนั่นล่ะ กะอันได้มานี่ล่ะ
โอ้ เก้าหยังก่อนแม่
953
953
เออ
กับหยังก่อน
กับ 36 ข้างล่าง
36 ล่างเนาะ
แต่ว่าข่อยถามมัน อีโอ อีแม่ซื้อเลขตัวนี้ อีแม่สิถืกบ่ เออ แม่ผิน
ตัวเดียวแม่ตุ้ย
อีแม่สินั่นบ่ ซั่นดอกว่า
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง นอหนู สระอี
ผอผึ้ง นอหนู สระอี ผอผึ้ง
ผอผึ้งนะ
ผอผึ้ง
ผอผา ผอผา
ผิน
เออ เนาะ นั่นแหละ เออ น่ะ ผิน
ผิน
16 เนาะ โอ้ เราดวงดีตัวได้ฮอดเลขอีแม่ ได้ฮอดเลขแมวด้วยบัดน่ะ
รู้จักแล้วว่าสิ ได้เงินได้ยาย รู้จักแม่ไพบ่
รู้จัก เป็นหยังก็
โอ้ย รู้จัก เพิ่นแม่นเลขลาวแม่ใหญ่น่ะ
ได้เงินหลายเด้
ได้หลายคักแล้วเด้
ไทย สะออนคัก รัฐบาลไทยเนาะ
มันเป็นบ่าวไปก่อ
โอ้ย ไปเฮ็ดงานเบิดแล้ว ได้ลูกได้เมียเบิดแล้ว ไปเฮ็ดงานเบิด ไปชลบุรีพุ้น
อีแม่พ่อบอกฟังหน่อยว่าได้มาแต่ไส
ฮะ
มันฝันเอาบ่
อันนั้นโลด
เอาโลดเนาะ
ข่อยมั่นใจอยู่ เพราะว่าข่อยถามอีโอ โอ แม่ซื้อเลข 953 สิเป็นจังได ง่าว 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 สามเทื่อ เออ โอเค มึงว่าได้กว่ามึงไปโพดนั่นเนาะ แต่ห้องอีก
เอามาทางพี่ได้แม่เด้อ ง่าว เอามาข่อยเด้อ จะไปโพดอีหลี
ถ้ามันไปโพดว่าซั่นเนาะ ว่า
กูจะเอามึงไปโพดติ ซั่นดอกว่า มึงคันกูบ่ถืกซั่นดอกว่า
<laughs>
มันก็ง่าวง่าวสามเทื่อคือเก่า
953 เนาะ
ค่ะ
ยายได้มาได้แล้วบ่บอกว่าได้มาใส่ แต่ว่ายายบอกแมวน้อยน้องลีโอ ให้แล้วมันบอกง่าวง่าวสามเทื่อ ยายว่าอาจจะมีโชคเด้อนะครับ จนน้องลีโอ เฮาถ้าไปเอาเลาะไก่เหลียวออกเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยเนาะ ขอบคุณแม่พินหลายๆเด้อที่แบ่งปันเนาะ มื้อนี้ไข่ปูไข่หมานเด้อแม่เด้อ โอ้ จักคนจึงไม่ได้มาแต่ที่ใดปานนี้เลิกบ่แม่
บ่ ก็บ่เลิก ก็คานี่ล่ะ
พอดี
พอดีเห็นบ่
พอดี
ทำมันพอดีคน ตื่นหลายมันสับ
มันสับมันบ่แม่
ตื่นหลายมันสับ
แม่นเนาะ มันสิสับตัวตายเนาะ
แม่นแล้วเอาตั้งใจบัดมันสิบ่อยู่นั่น
สับตัวตาย
มันก็สับมันโลดแล้ว กันตื่นหลายก็ได้ มันพอดี
ไปสิ
ไปแม่ ขอบคุณหลายๆ คุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวให้ไปตามแมว น้องแมวทีนึงเนาะน้องแมวลีโอเฮา
จ้ะ
ว้า ไปโลด มันสินั่น หมู่เจ้ามันสินั่น ที่นี่มันนั่นก็ยัง หาลางเทื่อไปคาบปลาค่อมาโตท่อพี้ คาบหนู แล้วก็มาขวดเฮา
แมวน้อย
แงว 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 เออ มาขวด มันคาบไปหยังมา มันสิไปเอิ้นเลย
นี่แหละแม่คุณเป็นสิล่ะ เออเนาะ
เออ
โอ้ สาธุเด้อ ให้ได้นำแม่เด้อ
แม่นมาแต่โดนไปยาย
ว้า
มาแล้วแม่
แต่ว่าจักกี่งวดแล้ว จนว่ามันได้ 9 เดือนเนาะ
บ่จักเนาะ 9 เดือน
บ่จักแล้ว
ตอนนั้นมันได้ 9 เดือนแล้ว เอามาตั้งแต่ตัวน้อยๆ เท่านี้ไปขออัน หม่องอันเขาอัน ข้อยเห็นเขาใส่กรงไว้หลายๆ แม่ หม่องขายข้าวบ้านห้วยเม็กแม่
เลยตัวนั้น
ข้อยเลยว่า ขอจักคู่แน่ บ่มีลูกอยากได้อยากเลี้ยง ข้อยเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่า เอาแม่ ว่าซั่นว่าเลี้ยงดีๆ เด้อ ว่าซั่นว่าบ่ต้องห่วง ซั่นดอกว่า
มันให้โชคคักแท้เนาะ
ไปสอนเนาะ เอาพี่น้องเฮาได้หม่องเลขดีแล้วเฮาบัดนี้ เลขเนาะ เลขแมวลีโอเนาะ
จ้ะ
ให้โชคมาแล้วสามตัวสองเทื่อสามเทื่อ เนาะ งวดนั้นสามตัวตรงเนาะ
เออ
252
252 ว่าหันกับ 898
แม่
โอ้ย สองงวดซ้อนด้วยเนี่ย
สองงวด
ซ้อนปะ มันซ้อนบ่แม่
ซ้อนสองงวด
สามตัวสองงวดซ้อน
เออ สองงวดซ้อน
คักอยู่เด้เนาะ
ตั้งแต่ข้างล่างมันก็ให้ถืกไหม
ติ
เออ ข้างล่างก็ให้ถืก
โชคคักแท้แมว
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง
อีลีโอชื่อมัน
น้องลีโอเนาะ
น้องลีโอ
เอาเลยคุณยายไปก่อน ยายบ่บอกแหล่งที่มาเด้อนะครับ เดี๋ยวคุณยาย แต่ว่าถามน้องลีโอแล้ว ลีโอบอกว่าถืกอยู่เด้อนะ
ค่ะ
ห้องสามเทื่อสามเหงาเลยว่า
สามเหงา
95336 คุณแม่ก็มั่นใจกันว่าเพิ่นได้มา
ไปซื้อลอตเตอรี่สี่ใบพุ่นค่ะ
ปาด
อ๋อ
เฮ็ดถุงละจักโตล่ะ
ถุงละ 10 กว่าโตแม่ 12
ถุงละ 20 แม่
13
มันมีแถวมันก็
ดีเนาะ เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆ เด้อนะครับค่ะ
จ้า จ้า
ลูกหลานสิพยายามเด้อ เอา 953 เด้อนะครับ 36
คันหมู่เจ้าไปมันสิเหลียวเบิ่งหน้าลิ้นสิแนมหน้า
จ้ะ มันบ่เคย
มาเฮียนกูมันสิว่าเลยเด้
บ่เคยเห็นเนาะ
ข้อยสิบอก มันบ่เคยเห็น ข้อยสิบอกว่าแม่นั่นพ่อนั่นพ่อนี่เพิ่นมายาม
ครับ
อีหล่า อีหล่าบอกเลขเพิ่นเด้อ
เออ เจ้าโชคมาให้เด้อแม่เด้อ บอกกันเด้อ หาเงินอีซื้อแม่ใส่ว่าเสีย เสียแม่รวย ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณแม่
ค่ะ
พินเนาะ ที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ
เดี๋ยวจะค่อยไปตามน้องลีโอเพิ่น
ค่ะ
โชคๆ มันมานำเด้อนะครับสองงวดซ้อนแล้วนะครับ
ค่ะ
เลขสามตัวน้องลีโอคาบให้
ค่ะ
ดวงเฮาพี่น้องเอฟซีเอ้ยนะครับ
เข้าสามตัวสองงวดซ้อนค่ะ สวัสดีค่ะ